สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวของที่เราเป็นกำไลยางมัดผมที่เราซื้อมานะคะ แต่อันดับแรก เราก็จะมาเปิดไฟกันก่อนเลย ก็คือเปิดไฟตรงนี้ นี่ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ เพราะว่าเราเปิดทีวีดูไปด้วย งั้นเราก็จะหยุดทีวีกันก่อนเลย เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวไปตอนที่เราหยุดทีวีเสร็จแล้วนะ นี่ค่ะทุกคนแล้วก็ไปหยุดทีวีเสร็จแล้วนี่ มา แล้วก็จะมาสุ่ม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 หยิบนะคะ เดี๋ยวเราจะหลับตา ถ้าทุกคนไม่เชื่อทุกคนดูในกระจกได้เลย นี่ เราหลับตาจริงนะ อุ้ยไม่เอาไม่สุ่มดีกว่า หยิบมาเลยทีเดียว นี่ อันนี้มา ทุกคนเราได้กำไลอันนี้ น่ารักมาก เอาไว้เป็นของแถมของการ์ดของเรานะ อุ้ย สวยมาก ใส่ไว้ตรงนี้เลย อ่ะ เราสุ่มกัน หยิบมาอันเดียวเลย อันนี้นะคะเดี๋ยว แกะกันเลย นี่ทุกคนเราได้ยางมัดผม เป็นรูปคิตตี้นะ สีเทา ใส่ไว้ตรงนี้เลย เน่ หยิบ ได้อันนี้นะ แกะกันเลย นี่ทุกคน เป็นคิตตี้เหมือนกันแต่นี่มันสีชมพูแล้วก็ คิตตี้ก็น่าจะหลับตาเหมือนกันอ่ะ คิตตี้หลับตาเหมือนกันแต่ขอบๆเป็นสีเหลือง สองอันแล้ว เราได้นี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อุ้ย อันนี้สวยนะ สวยมาก สวยมาก สวยสวยสวย ใส่ไว้ตรงนี้เลย ตรงนี้นะ แล้วสุดท้ายละ เอาละ เอาละ นี่ โอ้โห ได้เป็นคู่กันนี่ สวยๆ รัดๆ ส่วนถุงเนี่ยเราก็เก็บไว้ใส่ของให้เพื่อนนะ เก็บไว้ใส่ของขาย เดี๋ยวมีต่อ EP 2 นะคะ ตอนที่เอาของไปสุ่มแจกเพื่อน เอ้ย เอาทำกล่องสุ่มไปสุ่มแจกเพื่อนที่โรงเรียน ก็คือสุ่มแจกเพื่อนก็คือต้องสุ่มก็คือเราจะหลับตาใช่ไหม แล้วให้เพื่อนเราอะยืนกันเป็นวงกลม แล้วก็สลับ แล้วเราก็จะหลับตาแล้วให้เพื่อนๆสลับที่กัน แล้วเราก็จะหมุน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 ชูนิ้ว แล้วก็หลับตาหมุนหมุนหมุน แล้วเราไปหยุดที่ใคร คนนั้นก็จะได้กล่องสุ่มการ์ด เอ้ย กล่องสุ่มไปเลย มีของแถมเยอะนะคะ เดี๋ยวมีต่อ EP 2 นะ